เรามาพูดคุยกับผู้ก่อตั้งนะคะ และก็ ซี อี โอ ของฟังใจนะ คุณสรัน ปิญญารัตน์นะคะ หรือคุณท็อป และก็จะมีอีกคนนึงนะคะ เป็นศิลปินเหมือนกันนะคะ นั่นคือคุณไทเติ้ล จากวง เอส โอ แอล อี หรือ โซ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะก็
สวัสดีครับ
เราก็พูดถึงเรื่องประเด็นหลักเลยแล้วกันนะคะ ว่า อืม เดือนที่ผ่านมามันต้องเจ็บแน่เลยนะคะ มัน มันเจ็บมากเลยสำหรับหลาย หลายคน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัด
ครับผม
festival หรือว่าศิลปินที่เล่นประจำที่ร้านอาหารต่างๆนะคะ ขอให้เล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่าผลกระทบมันขนาดไหนค่ะ คุณ คุณ
คือต้องต้องผมต้องเท้าความนิดนึงว่าอุตสาหกรรมดนตรีในปัจจุบันเนี่ยเอ่อ
สารค่ะ
revenue ส่วนใหญ่ majority ของ revenue ตอนนี้มันคือ live music นะครับ คือในอดีตเนี่ยเอ่ออุตสาหกรรมดนตรีเนี่ยเอ่อรายได้ที่เป็นหลักเลยของอุตสาหกรรมเนี่ยคือ
อืม
recording business
อืมใช่ค่ะ
คือเอ่อรายได้ที่ได้มาจากการขายสิ่งบันทึกเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของตั้งแต่เมื่อสมัยก่อนเลยที่เป็นไวนิลที่เป็นเทปเอ่อเป็นซีดีอะไรมาใช่ไหมครับจนจนมาถึงยุคของยุคของการซื้อเป็นลักษณะ เอ็ม พี สาม อะไรอย่างเงี้ยครับจนถึงยุคสตรีมก็คือเอ่อที่ผ่านมาเนี่ย recording business เนี่ยมันเป็นรายได้หลักของวงการดนตรี แต่ว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนก็คือว่าเอ่อรายได้ recording business ค่อนข้างค่อยๆลดลง คนน่ะซื้อดนตรีโดยตรงเนี่ยน้อยลง
อืม ค่ะ
แต่ว่าเขาเอาเงินตรงนั้นไปสนับสนุนอุตสาหกรรมผ่านช่องทางการดูดนตรีสดมากขึ้นนะครับ ซึ่งไอ้ดนตรีสดตรงนี้แหละ
อืมใช่
เนื่องจากว่าพอมันเป็น majority ของรายได้แล้วเนี่ย ทั้งอุตสาหกรรมเองด้วยทั้งศิลปินเองด้วยเนี่ยครับ พอเราไม่สามารถจัดงานตรงนี้ได้เลย ทั้งในแง่ของเอ่องานที่เป็นสเกลเล็กๆ อย่างในผับบาร์ร้านอาหาร หรือว่าสเกลใหญ่ๆ อย่างคอนเสิร์ต หรือใหญ่ไปกว่านั้นอย่าง music festival เนี่ย แน่นอนคือรายได้ proportion หลักของอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็คือเรียกว่าหายไปเลยนะตอนนี้นะครับ
อืม ใช่
ใช่ก็คือส่งผลกระทบรุนแรงมากครับ
ซึ่ง ใช่ ระ ระหว่างบริษัทใหญ่ๆที่ ที่เป็นแบบประกอบ เกี่ยวกับศิลปินใหญ่ๆอะค่ะ และ และสำหรับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับศิลปินอินดี้อะค่ะ ที่ อ่า เป็นฟรีแลนซ์อะไรค่ะ คือตอนนี้ใครเจ็บมากกว่ากันคะ
อันนี้เดี๋ยวให้ลองตอบดูในฐานะศิลปิน
อ่า
ค่ะ ใช่
ผมจริงๆก็แอบตอบยากนิดนึงครับจริงๆแล้วเหมือนว่าพอปัจจุบันนะครับอ่ารายได้ของศิลปินเองอะครับพูดในเชิงที่ว่าอ่าเป็นศิลปินที่อ่ามีค่ายทำเพลงตัวเองหรือว่าเป็นศิลปินอิสระที่ทำเพลงตัวเองเนี่ยแหละครับผมว่า
ค่ะ
รายได้หลักๆก็นอกจากอ่าเหมือน product หลักของการทำของเป็นศิลปินก็คือการทำเพลงถูกไหมครับ product product หลักมันจะเป็นเพลงซึ่ง
ค่ะ
อ่าแต่ว่าการที่จะเอา product นี้ไป execute ยังไงอย่างเช่นเป็นเพลงใน YouTube ที่เราฟังหรือว่าใน streaming ต่างๆเองเนี่ยครับผมมันก็มันก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะหาหาหารายได้ครับการการเล่นดนตรีสดหรือว่าการการถูกจ้างไปเล่นตาม festival เองหรือว่าจะเป็นอีเวนต์เล็กๆหรือว่าจะเป็นผับบาร์เองครับก็ถือว่าเป็นรายได้เหมือนกันครับผมว่า ผมว่าจริงๆอ่าทุกคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนผมว่ามีผลกระทบเหมือนกันแหละครับเพราะว่าอย่างแรกคือออกออกไปข้างนอกไม่ได้อยู่แล้ว
อืม ใช่ ค่ะ
อ่าไปอ่านอกจะไปสตูดิโออัดเพลงก็เป็นเรื่องยากแล้วถ้าถ้าไม่ได้ทำ bedroom music เองหรือว่าไม่ได้แบบเป็น home studio ทำเองที่บ้านเงี้ยผมว่าก็
อืมใช่
ก็ก็มีผลกระทบระดับหนึ่งครับผมว่ามันผมว่ามันเฉลี่ยเฉลี่ยทั่วๆกันแหละครับตอนนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนน่าจะได้เจอปัญหา
อืมคิดว่าแบบศิลปินที่
ค่ะ
ศิลปินที่ต่อให้มีค่ายใหญ่ตอนนี้ก็ก็น่าจะลำบากเหมือนกันเพราะว่าคือการมีค่ายเนี่ยมันคือการมีคนคอยช่วยเรารอบๆด้านใช่ไหมครับทั้งในแง่ของ
ใช่
พี อาร์ ในแง่ของ Marketing ในแง่ของการ Recording อย่างที่น้องเติ้ลบอกไปทีนี้ไอ้ตรงนั้นเนี่ยพอแบบเราออกจากบ้านไม่ได้ปุ๊บข้อจำกัดตรงนั้นมันก็จะไอ้ไอ้ตอนแรกที่เราเออเหมือนมีคนคอยช่วยเรารอบๆด้านเนี่ยความช่วยเหลือตรงนั้นมันก็จะถูกเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็ถูกมีข้อจำกัดมากขึ้นผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นบางทีศิลปินที่เขามีค่ายเนี่ยมีทีม พี อาร์ ที่คอยช่วยเหลือพาเขาไปเขาเรียกว่าทัวร์สื่อครับพาวันหนึ่งเนี่ยออกซิงเกิลใหม่แล้วก็ทัวร์สื่อวันหนึ่งก็ไปหาสื่อหลายๆเจ้าทั้งทีวีวิทยุเอ่อสื่อ
อืม
Digital อะไรเงี้ยครับเพื่อไปทำสัมภาษณ์เพื่ออะไรต่างๆก็กิจกรรมนั้นก็คือหายไปละเพราะว่าเราไม่สามารถ media visit ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่
ซึ่งตรงนี้แบบเมื่อก่อนว่าเออมันมันเคยมีเราเนี่ยศิลปินที่อยู่ในค่ายใหญ่ๆเคยมีความช่วยเหลือเราเนี่ยหรือมีห้องอัดดีๆให้ก็ก็เริ่มยากแหละจะที่จะไปตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็มองว่าตอนนี้อาจจะอย่างที่เติ้ลบอกก็คือคล้ายๆกันเลยก็คือความเจ็บปวดตรงนี้มันโดนกันไปเกือบหมดที่เรียกได้ว่าแบบทุกคนกลับมาค่อนข้างแบบเท่าเทียมกันประมาณนึง
เท่ากัน เท่าเทียมกัน
ใช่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 
<chuckles> อยู่ดี
ใช่ใช่
ๆ วิกฤตมันก็ทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันเนาะ เออใช่
ใช่ใช่ครับอืม
เอ่อถ้าเกิดพูดถึง อ่า ความช่วยเหลือนะคะ ที่รัฐบาลเขาก็ให้กับ Freelance เนาะ ก็คือศิลปิน Indie หรือว่าคนที่เล่นตามร้านอาหาร อะไรงี้ ก็ถือว่าเป็น Freelance เหมือนกัน ได้ ได้มีความช่วยเหลือด้านนี้หรือเปล่าคะ หรือว่าต้องการอะไรมากกว่านี้เปล่าคะ?
อืมจริงๆแล้วเหมือนว่าอ่าผมว่าการที่ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นนะครับผมว่ามันน่าจะเป็นทางออกไม่ใช่แค่สำหรับศิลปินนักดนตรีเองสำหรับทุกๆคนเองไม่ว่าจะเป็นคนดูหรือว่าผู้จัดเองที่แบบโอเคอยากออกไปดูดนตรีหรือว่าอยากออกไปนู่นไปนี่ไปพบเจอศิลปินเนี่ยครับผมว่ามันน่าจะเป็น
อืม
solution ที่ดีที่สุดนะครับในการการแก้ปัญหาตรงนี้ครับ
อืม อืม
คือคือไม่แน่ใจเรื่องแบบฟรีแลนซ์ผมไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้มันก็เหมือนมีจะมีจะมีดราม่าเรื่องอ่าการขึ้นทะเบียนใช่ไหมฮะการที่ได้รายเอ่อ
ใช่
support เออคือผมจะผมไม่ไปแตะตรงนั้นแล้วกันเนาะผมไม่ผมไม่ไปแตะตรงนั้นว่าว่าจริงๆไงแต่ว่า
อา
<laughs>
คือคือผมผมเรียนอย่างนี้ว่านักดนตรีส่วนใหญ่แล้วกันเกิน
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของของในประเทศเนี่ยเขาไม่ได้หาเลี้ยงชีพด้วยดนตรีได้แต่เดิมอยู่แล้วหมายถึงว่าเขาไม่สามารถเล่นดนตรีอย่างเดียวเป็นอาชีพได้อยู่แล้วครับ
อืมใช่
คือคือเอ่อคือมีมีมีนักดนตรีส่วนน้อยมากที่เล่นดนตรีอย่างเดียวเลยเป็นอาชีพแล้วก็ไม่ได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นไม่ได้มีรายได้ส่วนอื่นมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนักดนตรีเนี่ยก็อาจจะเป็นพนักงานประจำอย่างอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างน้องเติ้ลก็เป็นพนักงานประจำที่ที่ฟังใจใช่ไหมครับหรือว่าหรือว่าแบบเออมีมีงานประจำตัวเองหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์อาจจะเป็นช่างภาพอาจจะเป็นอาจจะมี
ค่ะ
มีเหมือนมีอาชีพอื่นๆอยู่แล้วครับแล้วการการเล่นดนตรีมันก็คือเป็นการ pursue passion อย่างหนึ่งแล้วก็เขาก็มีความพยายามที่จะทำให้ตรงนี้มันเป็นรายได้หลักคือเป็นความฝันของนักดนตรีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในความเป็นจริงในในบ้านเราเนี่ยมันยังน้อยครับส่วนน้อยมากๆที่ที่ที่เรียกว่าเล่นดนตรีเป็นเป็นอาชีพหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันต้องคำถามต้องไปดูผลกระทบอย่างนี้มากกว่าว่าดนตรีที่ไม่ได้เล่นดนตรีเป็นอาชีพเพียวๆเนี่ยเขาทำงานอะไรอยู่แล้วรายได้ตรงนั้นเขาหดหายด้วยไหม
อืม อ๋อ
อ่าตรงนั้นหดหายด้วยเนี่ยมันก็มันก็จะกระทบชีสองด้านละดนตรีฉันก็เล่นไม่ได้รายได้หลักเดิมก็ยังทำไม่ได้อีกอันเนี้ยอันเนี้ยเขาจะเดือดร้อนเยอะ
อ๋อ
ส่วนนักดนตรีที่เป็นนักดนตรีเพียวๆนักดนตรีอาชีพที่หาเงินหารายได้จากการเล่นดนตรี
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยผมว่าแบบ ต้องต้องเห็นใจพวกเขามากๆว่าตอนนี้คือแบบลำบากจริงๆเพราะว่า
อืม ใช
เพราะช่ว่งแรกๆของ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 สถานการณ์โควิดเนี่ยคือ ไองานที่มันโดนจับไม่ได้เนี่ยมันจะเป็นงานลักษณะอีเวนต์ก่อนคือลักษณะคอนเสิร์ต festival ซึ่งจริงๆตรงนั้นเนี่ยก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งของนักดนตรีแต่ว่าของของการแสดงสดของนักดนตรีแต่ว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่ฐานรายได้หลักฐานรายได้หลักจริงๆแล้วอ่ะของนักดนตรีที่ที่เล่นที่เล่นเป็นอาชีพได้จริงๆมันคือผับบาร์ร้านอาหารครับ
อืมใช่ค่ะ
คือวันที่ประกาศปิดผับบาร์วันวันที่ประกาศปิดผับบาร์ร้านอาหารนั่นคือ
อืม
end game ละของของนักดนตรีที่เป็นอาชีพคือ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 ลำบากเลยเพราะว่าตรงนั้นคือรายได้หลักจริงๆใช่ใช่ครับ
ถูก ใช่ ๆ งั้นเอ่อ
อืม
ความรู้สึก เอ่อ ก่อนที่เราจะไปเรื่องของการปรับตัวนะคะ อยากจะมีความ อยากจะเข้าใจถึงความรู้สึกของศิลปินนิดหนึ่งอะค่ะ คุณ คุณไทเติ้ลนะคะ รู้สึกกับเพื่อน ๆ ยังไงคะตอนนี้
จริงๆเอ่อผมเองอะครับด้วยความที่ว่าผมมีงานประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็ความความเดือดร้อนมันความเดือดร้อนมันอาจจะไม่เท่ากับอ่ะอย่างบางอย่างพี่ๆเพื่อนๆบางคนที่ผมรู้จักเนี่ยเล่นดนตรีกลางคืนอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ก็
อืม
ผมว่ามันก็กระทบหนักจริงๆเลยครับด้วยความที่ว่าอ่า เบสหลักแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอาชีพอื่นเลยคือผมว่าอย่างที่พี่ท็อปพูดอะครับว่านักดนตรีทุกคนมีความฝันเลยหลักๆเลยก็คืออยากเล่นดนตรีอย่างเดียวเป็นอาชีพให้ได้คือแบบชีวิตนี้คืออยากเล่นแค่ดนตรีไม่ทำอย่างอื่นแล้วอยากให้มันเลี้ยง เลี้ยงตัวเองได้อะไรเงี้ยครับโดยแต่ว่าพอมาถึงจุดเนี้ย
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าพอไม่มีโควิดแล้วฮะเป้าหมายนั้นอ่ะมันมันไกลมากๆสำหรับทุกคนอยู่แล้วมันทำให้ยิ่งแบบเป้าหมายเนี่ยมันไกลกว่าเดิมอีกไกลไปเรื่อยๆเลยผมก็แค่รู้สึกว่าแบบตอนนี้เรา
อืม
คือถ้าเราอดทนทำไปเรื่อยๆครับเหมือนว่าทำเท่าที่เราทำได้ก่อนตอนนี้ครับหาช่องทางไปเรื่อยๆผมเจอพี่ๆบางคนเองนอกจากที่ปกติเล่นดนตรีอย่างเดียวตอนนี้ก็เริ่มแบบเริ่มทำอาหารขายและส่งเป็น delivery และบ้างบางคน
<chuckles>
บางคนก็หัดบางคนก็ทำแบบพวกแบบ merchandise หรือว่าจะเป็นอะไรสินค้าที่มันเบ็ดเตล็ดที่จุกจิกใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยครับทุกคนก็พยายาม
อืม
เขาเรียกว่าปรับ เริ่มจะปรับตัวหาหาวิธีปรับตัวดีกว่าครับก็ก็ทุกคนก็ต้องสู้ๆแหละครับผมครับ
ค่ะ สุด ๆ แล้ว แล้วการปรับตัว
คือคือผมมองว่าอย่าง อย่างฝั่งศิลปินอย่างอย่างที่น้องเติ้ลพูดมาตรงนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่าก็จะเริ่มมีคือศิลปินเนี่ยถ้าถ้าเขามีฐานแฟนเพลงอยู่แล้ว แล้วพอเจอวิกฤตเนี่ยคือเขาไม่สามารถเล่นดนตรีได้โดยตรงก็จริงแต่ว่า เขายังสามารถสื่อสารยังสามารถสร้าง engagement กับแฟนเพลงเขาได้ใช่ไหมครับอาจจะมีเคสที่เออเนี่ยถ้าเขาถ้าเขาทำอาหารออกมาเขาทำสินค้าออกมามันก็ยังมีแฟนๆที่คอยจะ
ใช่
support อยู่
อา
ซึ่งก็จะเริ่มเราจะเริ่มเห็นตรงพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มากขึ้นว่าเออบางที คือซึ่งซึ่งซึ่งแฟนๆก็จะเข้าใจมากๆแฟนก็จะเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะ support อยู่แล้วว่าทุกคนรู้ว่าตอนนี้นักดนตรีคือลำบากมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อย่างไอ้งานที่เราจัดไปมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์อย่างหนึ่งเหมือนกันว่าอ๋อจริงๆแล้วทุกๆคนพร้อมที่จะสนับสนุนศิลปินสนับสนุนคนในดนตรีอยู่ตลอดเวลาครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่า งานเมื่อกี้นี้ที่คุณท็อปพูดถึงคือว่า Home Festival ใช่ไหมคะ ความจริงเราก็ได้เห็นต่างประเทศเขาก็จัดงานออนไลน์บ้างนะคะ
ครับ
ศิลปินบางโค บางคนก็จัดคอนเสิร์ตเพื่อที่จะหารายได้เพิ่มเติมนะคะ สำหรับบ้านเราก็เพิ่งจัดเหมือนกันน่ะ คุณท็อปกับคุณไทเตอร์ก็เพิ่งจบ Home Festival เล่นดนตรีวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมา เจ็ด ชั่วโมง แบบ
ใช่ครับ
เต็ม ๆ เลยออนไลน์ใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างคะ?
ครับ ก็เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก่อนนะว่าไอ้งานงานนี้ชื่อ At Home Festival เราทำขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะสนับสนุน นักดนตรีในช่วงเวลาที่มันยากลำบากแบบนี้ นะฮะแต่ว่าเราไม่อยากให้
อืม
ความรู้สึกมันเป็นแบบการ donate เออเราเราคือเป็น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 จุดเริ่มต้นของเราเลยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการ donate เราอยากใช้คำว่าให้คนดูมา support ศิลปินจริงๆ support ศิลปินที่คุณรักเหมือนเหมือนปกติเนี่ยเขาก็ support ด้วยการซื้อบัตรไปดูคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะทุกวันนี้พอมันซื้อบัตรไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้เนี่ยเราก็พยายามจะหาทางว่าเอ๊ะแล้วคนดูจะสามารถ support เอ่อศิลปินที่เขารักเนี่ยได้ด้วยวิธีการอะไรอื่นบ้างซึ่งเอ่อหลักๆการจัดออนไลน์อีเวนต์นะตอนนี้บนโลกครับมันก็จะแบ่งเป็นสองประเภท
ค่ะ
อะไรแบ่งเป็นสามประเภทแล้วกันประเภทแรกเนี่ยก็คือเป็นเป็นเหมือนคอนเสิร์ตปกติเลยวิธีการคิดเนี่ยเหมือนคอนเสิร์ตปกติคือคุณต้องซื้อบัตรก่อน
ค่ะ
มีราคามี
อ๋อ
gateway อยู่คุณจ่ายเงินก่อนจำนวนหนึ่งแล้วเพื่อเข้าไปดูเอ่อ การแสดง นั้นๆ
อืม
นะครับก็จะคือจะมี pay gate อยู่อ่าผมยกตัวอย่างเช่นศิลปินเอริกาบาดูเนี่ยทำมาแบบว่าจ่ายก่อนแต่จ่ายถูกมากหนึ่งเหรียญแค่เหรียญเดียวคุณก็เข้าไปดูเขา perform ในละศิลปินระดับโลกอะไรเงี้ยซึ่งแบบในความเป็นจริงมันไม่เคยเกิดขึ้น
ค่ะ
เอ่อกับอีกแบบนึงก็คือแบบที่ผมทำก็คือว่าดูฟรีทุกคนเนี่ยดูฟรีแต่เรามีหนทางในการที่ทำให้คนเนี่ยเข้ามาช่วย support ศิลปินได้นะครับซึ่งวิธีการที่เราเลือกใช้เนี่ยก็คือเป็นเป็นลักษณะของ คิว อาร์ code ที่พอสแกนปุ๊บก็จะเข้าไปที่
อืม
PromptPay แล้วคุณสามารถเลือกได้เลยว่าจะ
อื ม
ว่าจะว่าจะ support ศิลปินเป็นเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับอีกอีกแบบนึงก็คือแบบทุกอย่างฟรีหมดเลยก็คือแบบดูฟรีแล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของรายได้หรืออะไรก็คือให้ทุกคนก็ดูฟรี
อืม
enjoy กันฟรีๆบางทีศิลปินก็ไลฟ์แบบเล่นเพลงที่ห้องนอนตัวเองแล้วก็หรือทำบางคนก็ไลฟ์ทำกับข้าวทำกิจกรรมอื่นที่ไม่เกี่ยวกับดนตรีก็ก็มีเหมือนกันก็ก็เป็นเป็นแนวทางอีกแบบนึงไปนะครับซึ่งเราอยากจะทดลองพฤติกรรมผู้บริโภคคือฟังใจเนี่ย
<chuckles>
background เราเป็นผู้จัดคอนเสิร์ตมาก่อนอยู่แล้วซึ่งเราอะทำแบบแรกตลอดก็คือ คนก็ซื้อบัตรใช่ไหมครับแล้วก็มางานแล้วก็เข้าไปดูตอนแรกเราคือ
ค่ะ
instinct แรกของเราเนี่ยเราเลยรู้สึกว่างั้นเราก็ไม่เห็นยากเลยเราก็ translate experience เนี่ยมาเป็นออนไลน์ก็คือให้คนนะซื้อบัตรก่อนแล้วค่อยเข้ามาดูแต่ว่า
ค่ะ
เราเองอ่ะไม่แน่ใจว่าลักษณะของการทำแบบนั้นเนี่ยมันจะ หนึ่งคือมันมี cost ของมันที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าเนื่องจากคนถ้าคนจ่ายเงินเนี่ยเขาเขาจะมีความคาดหวังว่า
อืม
production มันต้องดี ใช่ไหมฮะซึ่ง production จะดีได้เนี่ยเราต้องเราต้องไป
อ๋อค่ะ
set up ในสถานที่หนึ่งที่มีทั้งภาพและเสียงที่ดีเอ่อ equipment ต่างๆแล้วเราก็ต้องเชิญศิลปินทุกวงเนี่ยมาเจอกันที่สถานที่นี้ซึ่ง
เออ อ๋อมันก็ไม่ได้ <chuckles>
ในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันก็อ่ะมันก็จะสร้างความเสี่ยงใช่เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไอไอเดียนี้มันมันไม่น่ารอดละเพราะฉะนั้นเราเลยเปลี่ยนมาว่าอ่างั้นงั้นเราให้แต่ละคนอ่ะไลฟ์จากห้องนอนตัวเองมันเลยชื่อ at home festival เพราะแต่ละคนไลฟ์จากบ้านของตัวเองแต่ว่า
อืม อ๋อค่ะ
ใช่มันไม่ได้มารวมกันแต่ว่าเราเอา feed มารวมที่เดียวแต่ทีเนี้ยพอเป็นอย่างนั้นเราควบคุมคุณภาพเสียงคุณภาพภาพลำบากซึ่งพอมีตรงนั้นปุ๊บเราเลยมองว่ามันอาจจะไม่แฟร์กับคนดูหรือเปล่าที่เราจะไปเก็บเงินเขาก่อน
อืม
ก่อนที่เขาจะได้เข้ามาดูเพราะว่าแล้วเราก็ทำครั้งแรกอาจจะมี technical difficulty ต่างๆที่แบบไลฟ์อาจจะมีหลุดมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ซึ่งเราเองก็ก็มือใหม่ในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเลยมองเฮ้ยมันแฟร์กว่าถ้าให้คนเนี่ยเข้ามาดูฟรีๆเขาก็แค่สแกน เขาอยาก support ศิลปินแค่ไหนก็เอาเท่าที่เขาไหวเราไม่ได้มีการตั้งราคาเป็นแพ็กเกจเอาไว้เอาไว้ตรงข้างหน้าคุณ enjoy moment ตรงนั้นคุณก็ support ศิลปินได้เลยซึ่งรายได้ทั้งหมดที่มันเข้ามาในช่วงที่เราทำ at home festival เนี่ยเอ่อเราก็คือให้ศิลปินเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเราหารให้ทุกวงเราหารให้ทุกวงเท่ากันมีสิบวงที่เข้ามาเล่นก็ทุกคนก็ได้หารสิบไปซึ่งตอนนั้นนี่เราไลฟ์ไปประมาณเจ็ดชั่วโมงสิบศิลปินเราได้ยอด
ว้าว ค่ะ
support มาเนี่ยประมาณ สามแสน กว่าบาท
โอ้ คือถือว่าโอเคนะสำหรับครั้งแรกนะคะ
ในเจ็ดชั่วโมง ใช่ก็ถือว่าค่อนข้างใช่ครับค่อนข้างเยอะมากแล้วก็
ใช่
คือทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยมันมีแฟนๆเนี่ยเขาคอยเขารอคอยที่จะ support ศิลปินอยู่เขาแค่ต้องการช่องทางอะไรบางอย่างที่เขาจะได้สามารถเอ่อ interact กับศิลปินแล้วก็ support ศิลปินที่เขารักครับซึ่งตรงนี้เราเราพยายามจะหลีกเลี่ยงการใช้คำว่า
ค่ะ
donate มาตลอดอย่างที่ผมบอกเพื่อที่เราจะพยายามจะลองดูว่าเราสามารถสร้างตรงนี้เป็น new normal ได้ไหมเป็น new behavior ได้ไหมที่คนสามารถ support ศิลปินได้ที่โดยที่ไม่ได้มองว่ามันคือการบริจาค แต่คือเขาให้ด้วยความรักมากคือคือพอมันโดน
<chuckles>
ปุ๊บมันมันมันจะมีแต่อันนี้เราไม่อยากให้ใช้แบบความรู้สึกแบบนั้นมันเป็นความรู้สึกความรักศิลปินความอยากสนับสนุนเขามากกว่าอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ ค่ะ อ่า คุคุณท็อปคะ
ทีนี้น้อง
ความจริง
น้องเติ้ลก็เป็นหนึ่งในสิบศิลปิน
เออ ศิลปิน ใช่ ความจริงอะคือการ
โทษทีครับ
ภาคการศึกษานะคะ ก็มีผลกระทบเหมือนกันน่ะค่ะ คือเขาก็ย้ายจาก กา การสอนในห้องไปออนไลน์นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ก็ ก็แน่นอน คือมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับอุตสาหกรรมนั้น อ่า สำหรับอุตสาหกรรมดนตรีอะ คิดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานไหมคะ หรือการเล่นเพลง การจัดงานหรือเปล่าคะ หลังจากนี้ต่อไปคืออาจจะมีออนไลน์มาก
ครับ
มากขึ้น เพิ่มขึ้นหรือเปล่าคะ?
ผมว่ามันจะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ เป็น virtual อะครับ คืออย่างนี้ผมผมผมเรียนอย่างนี้ก่อนว่าเหตุผลที่คนไปดูคอนเสิร์ตทำไมทำไมบางทีเราจะเห็นว่าคนไม่ไม่ซื้อเพลงละ
อืม
คนรู้สึกว่าฉันจะไม่ซื้อตัวฟิสตัวตัวไฟล์เพลงเพื่อฟังแต่อันนั้นฉันอาจจะ
อืม <chuckles>
stream หรือฉันอาจจะดูบน YouTube หรืออะไรก็ตามแต่คนยังจ่ายเงินดูคอนเสิร์ตอยู่เพราะว่ามันยังเป็นเอ่อเป็นอีเวนต์มันจะเป็นเขาเรียกอะไรความที่ได้ไปตรงนั้นได้ไปเจอ คนจำนวนมากความที่ได้ไปประสบการณ์กับเครื่องเสียงดีๆอ่ะ ไอ้ตรงนั้นอะยังไงคุณก็ไม่สามารถดูบนอินเทอร์เน็ตดูบนคอมได้ถูกไหมฮะไอ้ประสบการณ์แบบนั้นเนี่ยมัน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 ถูกทดแทนได้ยากเออแต่ว่าว่าในอนาคตถ้าแบบสิ่งนี้มันกลายเป็น
อืม
new normal แล้วโคโรนามันมันมาแล้วมันก็ทำให้คนรู้สึก มีแนวคิดเกี่ยวกับการอยู่ในที่ที่คนเยอะๆเปลี่ยนไป
อืม
ทำให้เขาเกิดความระแวดระวังอะไรบางอย่างหรือมันมีโรคภัยชนิดใหม่แบบตามมาอีกเรื่อยๆเงี้ยสมมติผมไม่เออ
อืมใช่ <chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยเออมันก็อาจจะต้องเริ่มมี solution บางอย่างที่ทำให้เออมันจะมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันมาทดแทนประสบการณ์ตรงการดูคอนเสิร์ตแบบสดๆได้ซึ่งผมว่าการสร้าง virtual world ก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งคือคุณใส่ วีอาร์
อืม
เลยแล้วคุณมี headset ที่มันในอนาคตอาจจะแบบ ไฟว์ จี แล้วสามารถ transmit audio quality ที่ดีมากๆ
ความจริง มันก็มีข้อดีนะ มันก็มีข้อดีนะ คือว่าไปคอนเสิร์ตบางครั้งคนเยอะมากเกินไป มันเบียดมากเลย คุณก็ <chuckles> อาจจะไม่ค่อย
ใช่ใช่
แบบได้ยินชัด
ก็
ๆ เนาะ ดนตรี
ใช่ครับแต่ทีนี้ถ้าเราลองจินตนาการว่าเราเป็นเหมือนหนึ่งในอวตารที่เข้าไปอยู่ใน virtual world ที่ที่มองไปรอบๆก็เจอคนเยอะๆเหมือนกันแต่เป็นคนก็ยังได้ความรู้สึกว่าเหมือนฉันได้ไปอยู่ร่วมกับคนอื่นๆแล้วก็มองเข้าไปก็จะเห็นศิลปินอ่าแต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วแล้วด้วยด้วย
อ๋อ
Technology มันอาจจะสามารถเหมือน transform ให้เราไปอยู่ใน space ตรงนั้นได้อันนี้ก็อาจจะเป็น เป็นหนึ่งใน alternative future ของการทำ live music event
ค่ะ
ที่ที่ก็อาจจะเป็นไปได้
ค่ะ เดี๋ยว ใช่ค่ะ คำถามต่อไปคือเกี่ยวกับเรื่องของการออกอัลบัมอะค่ะ ความจริงเราก็เห็นแล้วนะคะว่ามันมี สอง ประเด็นค่ะ คือประเด็นหนึ่งคือ copyright นะคะ อีกประเด็นหนึ่งคือว่ากลยุทธ์ในการออกอัลบัมค่ะ สำหรับต่างประเทศเราเห็น อ่า อ่า ตัวอย่างที่ดีคือ Dua Lipa ค่ะ เป็นศิลปินที่เขาต้องรีบออกอัลบัมของเขา เพราะว่ามีคน leak แบบถึงมันอาจจะออกมาก่อนเหมือนคนขโมยแบบ leak ออกมาอะไรเงี้ยทางอินเทอร์เน็ตอะค่ะ และหลังจากนั้นก็ ก็มีความสำเร็จนะคะ คือเขาก็ออกวิดีโอทาง YouTube ที่เขาอัดมาก่อน และเขาเข้ารายการ เขาก็ เขาก็ร้องเพลงจากบ้านของเขาอะไรเงี้ยค่ะ คือมันก็ดีแต่ว่ามันก็มีคำถามว่าถ้าเกิดว่าเรามีคอนเทนต์ออนไลน์แล้วอ่ะ มันจะมีเรื่องของลิขสิทธิ์ที่เข้ามาหรือเปล่า copyright หรือเปล่า มันมีความเป็นห่วงเรื่องด้านนี้หรือเปล่า และหลังจากนั้นคือว่าถ้าเกิดเราออกเพลงใหม่แล้วไง อ่า กลยุทธ์ของการออกเพลงตอนนี้จะเป็นไงบ้าง
โอเคเดี๋ยวผมตอบพี่ไลแล้วเดี๋ยวให้น้องเติ้ลตอบเรื่องการออกเพลงแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คือต่อให้ไม่มีเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ยไอ้เรื่องการลิขสิทธิ์การปล่อยเพลงมันมันมันเป็นปัญหาแบบมานานมายาวนานอยู่แล้วตั้งแต่ยุคของ
<chuckles>
Napster ยุคของอะไรก็ตามเพราะว่าพอพอไฟล์เพลงมันเป็น Digital แล้วแบบการที่จะ duplicate มันการที่จะส่งต่ออะไรมัน ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่ดนตรีอย่างเดียวอย่างแบบเราก็เคยเห็น Game of Thrones แบบกี่ episode ถูก leak ออกมานี่ขนาดแบบ
<chuckles>
Big Studio ใหญ่มากๆก็ก็ยังมีการ leak ตรงนี้ออกมาเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่มากหรือบางบางบางศิลปินผมจำไม่ไม่แน่ใจเดี๋ยวเติ้ลอาจจะ correct ได้ถ้าผมผิดก็คือแบบเหมือนเอ่อ Radiohead ป่ะที่ปล่อยทั้งอัลบั้มผ่าน Torrent BitTorrent มาเลย
อ่าใช่ครับเหมือนว่าเหมือนว่าเขาเหมือนจะโดน
อืม
hack อะไรสักอย่างก็เลยแบบชิงปล่อยเองก่อนเลยครับ
ก็เชิงปล่อยเองเลยก็คือเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกว่าบางทีอ่ะบางศิลปินคือหรือบางบางบางศิลปินปัจจุบันหลายๆคนก็ก็ปล่อยให้ฟังทั้งอัลบั้มฟรีๆบน
อืม
YouTube ไปเลยในการ release new album เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคือมันรายได้ที่มันเกิดจาก
อ่าใช่ ครับ
recording business มันหดตัวลงเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางศิลปินก็จะคิดกลับกันว่าเออแทนที่ฉันจะต้องสร้างเอ่อข้อแม้ในการที่คนจะเข้าถึงเพลงฉันได้ด้วยการที่ต้องจ่ายเงินก่อนคุณเอาเพลงฉันไปฟังเลยไปฟังบ่อยๆไปฟังเรื่อยๆฟังจนคุณรักแล้วคุณมา
อืม
support ฉันผ่าน live music event
อ๋อ
นี่คือวิธีคิดที่กลับกันคุณคือ music ยังเป็นสิ่งสำคัญนะครับยังต้องทำให้มันมีคุณภาพที่ดีมากๆก็เป็น
เออ ค่ะ
first touch point ให้กับให้กับคนได้ได้เข้ามารู้จักเราแต่ในเรื่องของ
อืม
monetization เนี่ยมันเปลี่ยนไปละคือให้คนฟังเพลงบ่อยๆจนเขาตกหลุมรักก่อนแล้วเขามา support เราผ่านทางเอ่ออีเวนต์คอนเสิร์ตหรือว่าผ่านทางการซื้อ merchandise แทนหรือผ่านกระทั่งผ่านบางคนฟังเพลงฟังหลายรอบฟังเป็นร้อยรอบอะแล้วพอมาเจอศิลปินในงานต่างๆก็ไปซื้อซีดีเขามาเก็บ
เออใช่
แต่ซื้อมาเก็บนะฮะแต่ไม่แกะห่อนะเพราะมัน
เก็บเพราะว่า ไม่แกะเลยเหรอ?
ไม่มีเครื่องเล่น
<chuckles>
ไม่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 มีเครื่องเล่นไงไม่รู้จะแกะทำไม
อ๋อใช่ๆ
จริงครับจริง <chuckles>
ๆ เออ ไม่มีเครื่องเล่นเออพูดถึงด้วย
ใช่ไหมฮะเราเราก็มันมันก็เป็น collective มันก็เป็น collectible ของเราไปละมันเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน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 กลับกันไปหมดแล้วว่าตอนนี้คือผมมองว่าเอ่อ
อืม อืม
value คือ value ในแง่ของคุณภาพยังต้องมีอยู่ของเพลงเพียงแต่ว่าเอ่อ economics value economics impact ของ recording อ่ะมันมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นบางทีแบบศิลปินไม่ได้ซีเรียสมากแล้วถึงแบบเออวันนี้ฉันโดนแฮกฉันโดนอะไรไปปล่อยก่อนมันเขาแบบ is fine แล้วอ่ะอืม
อืม ก็ดีนะคะ อา แล้ว แล้วสำหรับการออกเพลงใหม่คะ คุณท็อป อ่า คุณไทเติ้ลค่ะคุณไทเติ้ล
เออเติ้ลเติ้ลไหม
ใช่ ๆ ไทเติ้ล
เอ่อจริงๆแล้วเหมือนว่าปัจจุบันนะครับอ่าศิลปินจะจะมันจะมีหลายวิธีการ work การทำเพลงบางคนทำเป็นอัลบั้มเลยแล้วค่อยอ่าวางแผนปล่อยเป็นซิงเกิลซิงเกิลไปเรื่อยๆแต่ปัจจุบันเหมือนถ้าที่สังเกตกันก็คือจะเห็นว่าศิลปินนะครับปล่อยเป็นซิงเกิลอย่างเดียวเรื่อยๆก่อนแล้วค่อย
อืม
collect ทีเดียวค่อยเป็นอัลบั้มซึ่งผมว่าการการปล่อยเพลงอะครับผลกระทบอย่างเดียวมันจะอยู่ตรงที่ว่าอ่าเรื่อง production อะไรนะครับว่าถ้าคนไม่ได้ทำ bedroom studio หรือว่าทำเป็น home studio เองเนี่ยครับเรื่องการ recording การที่จะสร้างเพลงขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องยากแหละแต่ว่าถ้าตัดปัญหาเรื่องนี้ไปอะครับผมว่าก็ยังเหมือนเดิมครับเพราะว่าทุกคนก็
อืม
กลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้ออกไปไหน ทุกคนใช้ชีวิตอยู่บนออนไลน์หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไอ จี YouTube เงี้ยฮะ แล้วก็เนี่ยแหละครับ ทุกคนก็เหมือนว่าพร้อมที่จะรับรับสื่อพวกนี้ตลอดเวลาศิลปินเองก็ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยโอเค ทุกคนอยู่ในออนไลน์แล้ว เราสามารถปล่อยเพลงให้ทุกคนดูได้เรื่อยๆ เหมือนว่าหาอะไรฟังแก้เบื่อเพลงใหม่ๆ ผมก็เห็นเยอะอยู่นะครับหลายศิลปินเองอย่างอย่างจะมีอย่างจะมีวง Bring Me the Horizon นะครับผมของอังกฤษนะครับ อันนี้เขาก็เหมือนไปไปกักกักตัวตัวเองด้วยความที่ว่าเขาเป็นเหมือนเขาทำเพลงกันเองอยู่แล้วที่บ้านเนี่ยเขาก็เขาก็ทำเป็นเหมือนทำเป็นเหมือนคอนเทนต์คอนเทนต์ขึ้นมาใหม่เลย
ค่ะ
อันนี้เป็นแบบไม่ใช่เพลงอย่างเดียวแต่ว่าเป็นแบบเออวันนี้เขาทำเพลงอะไรการใช้ชีวิตยังไงอะไรเงี้ยครับคนก็ดูเยอะนะครับ แล้วก็ปล่อยเป็นเหมือนแบบเอ่อ week หนึ่งประมาณสองคลิปวิดีโออะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่ แล้วสำหรับคนที่กำลังฟังอยู่ที่อาจจะเป็นศิลปินน่ะค่ะ คือเขาก็ต้องหาทางเองเนาะ อ่า คือมันมีหลายแพลตฟอร์มตอนนี้มี Spotify มีเฟซบุ๊ก
ครับ
มียูทูบ ตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่อง ไอ จี ก็มีด้วย มี TikTok ก็ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ต่อไปนี้คือ strategy ในการเข้าถึงคนฟังอะจะต้องเป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่ามันมีเทคนิคหลากหลายที่ถูกใช้ อย่างเช่น
อ่า
บางคนใน ไอ จี ก็ใช้แบบเหมือนแบบ เหมือนต่อสู้กับศิลปินอีกคนหนึ่งที่ ที่ต่างประเทศเห็นน่ะค่ะ เขาก็จะเล่นแบบเพลงของเขาต่อเนื่อง หรือว่าแบบโพสต์เพลงของเขาต่อเนื่องให้มันเป็น chain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ในเมืองไทยเล่นอะไรบ้างอะคะ เพื่อให้ดึงดูด อ่า ความสนใจของคนฟัง
ที่ผมเห็นนะครับตอนนี้นะครับเหมือนศิลปินเริ่มอ่าเขาเรียกเหมือนเป็น Open Chat ใน ไลน์ อะครับผม
อืมค่ะ
อ่ามันจะเป็นเหมือนกลุ่มที่รวมรวมฐานแฟนคลับไว้ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็เหมือนมันจะมา scope ที่ที่สำหรับอ่าปล่อย product ออกไปได้ง่ายขึ้นหรือว่าไม่ใช่แค่ product อาจจะเป็นคอนเทนต์หรือว่าสื่อสารกับแฟนเพลงเงี้ยครับผมก็อย่างบางวงเนี้ยผมเห็นมาก็ประมาณ ห้าหกร้อย คนในหนึ่งกลุ่มในในในหนึ่ง Open Chat เนี่ยครับก็ผมก็เห็นว่าคนดูเองเนี่ยครับแฟนเพลงเนี่ยก็เป็นคนที่ feed คอนเทนต์กันเองเลยนะโดยที่ศิลปินแบบไม่ต้องโยนอะไรมาเลยก็ได้ศิลปแฟนเพลงก็นั่งคุยกันเองแบบมี
อ๋อ
merchandise ตัวนี้ของวงนี้หรือยังเอ้ยเคยฟังเพลงนี้ไหมแล้วก็ cap scene เอ็ม
อ๋อ
วี อันเนี้ยมาเล่นกันเองเนี่ยครับมันเกิดเป็น community ใหม่ขึ้นมาซึ่งผมว่าศิลปินเองแล้วอะครับมันตอนนี้คือเราสามารถเขาเรียกว่ายังไงอะครับทำอะไรออกมาใหม่ๆได้เลยนอกจากไม่ใช่แค่เป็นเพลงอย่างเดียวนะครับผมว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าแบบโอเคอันนี้มัน creative content หรือว่าเป็นอะไรที่ touch กับคนดูครับผมว่าศิลปินจะรู้อยู่แล้วว่าฐานแฟนเพลงของแต่ละคนเป็นยังไงบางวงอาจจะเป็นแบบเด็กมัธยมเลยบางวงอย่างอย่างวงผมเองเนี่ยครับก็จะเป็นมหาลัยขึ้นไปจนวัยทำงานเลยจะไม่ค่อยมีเด็กมากๆเนี่ยผมจะเข้าใจว่าแบบอ๋อโอเคถ้าผมเล่นอย่างนี้นะผมปล่อยคอนเทนต์อย่างนี้ไปนะคนคนดูหรือว่าคนฟังที่เป็นฐานแฟนเพลงของผมเองน่าจะชอบอะไรประมาณ
อืม ค่ะ อืม โอเคค่ะ และ และ อ่า ความคิดเห็นจาก ขอความคิดเห็นจากคุณท็อปด้วยอะค่ะ
อ๋อก็ก็คือผมว่ามันอยู่ในเราอยู่ในยุคที่แบบ สุดยอดของความอิสระเลยเรามีเครื่องมือให้เล่นเยอะมากอย่างที่อย่างที่คุณปูเป้กับน้องเติ้ลบอกไปใช่ไหมคือถ้าสมัยก่อนนึกภาพเราปล่อยเพลงหนึ่งมันก็มันก็มีช่องทางอะไรบ้างอะวิทยุโทรทัศน์
<chuckles>
<laughs> จบละถูกไหมฮะที่ที่จะทำให้เพลงเรามันไปถึงกลุ่มกลุ่ม
ใช่
กลุ่ม user ของเราแต่ปัจจุบันเนี่ยเครื่องมือมันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าคุณสามารถ mix and match คุณสามารถสร้าง tactic ในการในการปล่อยเพลงได้แบบหลากหลายมากบางคนก็ ผมไม่แน่ใจเหมือนเหมือนมีศิลปินในต่างประเทศที่ทำเพลงที่มันมีความสั้น ต่อเพลงหนึ่งประมาณ สามสิบหรือกี่วินาทีไม่รู้เพื่อให้มันเล่นในไอ
สามสามสิบวิเหรอคะ
จี เพื่อให้เล่นในไอจี Story ได้ครับจบจบจบอัลบั้มใน
ฮะอ๋อสามสิบ ค่ะ
ไอ จี Story ได้ก็คือคนกดเป็นไข่ปลาไปเรื่อยๆครับแล้วก็ฟังจบอัลบั้มได้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นวิธีการที่แบบเอ้ยแปลกใหม่ดีแล้วก็สร้างทำให้เกิดแบบสื่อก็มาให้ความสนใจเขาเยอะมากเพราะว่า
<chuckles>
เพราะว่าเพราะว่าแบบเออไม่มีใครเคยปล่อยอัลบั้มผ่าน ไอ จี Story มาก่อนอะไรเงี้ยมันก็เป็นวิธีการที่แบบเออเขาเล่นกับมีเดียใหม่ๆหรือเดี๋ยวนี้คนอาจจะต้องคุณอาจจะต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยคุณจะทำเพลงยังไงท่อนหรือท่อนอะไรที่มันให้มันอยู่ในหนึ่งนาทีได้เพื่อที่จะได้คนเอาไปเล่นเป็น challenge ใน TikTok ได้อะไรเงี้ยผมมองว่าแบบพอมันมีมีเดียใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้เยอะๆอะผมว่า
อืม
creative freedom มันทำได้เต็มที่แล้วโอเคแน่นอนตัวเลือกเยอะก็มาด้วยซึ่งความยากเอ้ยแล้วฉันจะเลือกยังไงดีผมว่าเนี่ยมันก็ต้องอาศัยแบบ creativity อาศัยแบบ marketing mind ในการคิดแล้วว่าเฮ้ยฉันจะร้อยเรียงเรื่องราวในการปล่อยคอนเทนต์แบบ Twitter วิ่งไปที่ Instagram ที่ Facebook มาที่ YouTube ไอ จี Story TikTok เนี่ยฉันจะทำอย่างนี้ดีคือมันไม่ต้องใช้ทุกอย่างก็ได้ ใช้บางอย่างก็ได้และจะใช้อะไรก่อนหลังหรือจะใช้หมดเลยคือตอนนี้มันแบบอยู่ในยุคที่แบบ เรามีเครื่องไม้เครื่องมือให้เล่นเยอะมากแล้วทุกอย่างมันฟรีหมดเลยทุกอย่างมันฟรีหมดเลยแล้วก็เป็นเป็นยุคที่ผมว่าน่าจะเกิดอะไรสนุกสนุกขึ้นได้เยอะครับในเรื่องของการโปรโมทเพลง
<chuckles> ใช่ ความจริงนะคะ เราเริ่มกับ กับบทสัมภาษณ์นี้ โดยที่เราคิดหนักเลยว่า เอ๊ะ ต่อไปนี้เราจะทำยังไง แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันมีไฟนะ คือความจริงอะวิกฤตมันมีโอกาสจริงๆ อ่า คือแบบการบริโภคสื่อต่างๆ มันก็เปลี่ยนไปจริงๆค่ะ คือขนาดวิดีโอ Netflix อะไรเงี้ย มันก็เปลี่ยนไปจากที่มันได้ยินหรือยังคะ มันจะมี คิว บี ที่ออกมา คือมันคล้ายๆแบบ Netflix กับ TikTok อะ แต่ว่ารายการซีรีส์อะมันจะเล็ก เล็กลงอะประมาณ สิบนาทีนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็
อืม
ก็น่าตื่นเต้นจริงๆว่า เออ ช่วงนี้ต่อไปนี้วงการดนตรีอะมันจะไปทางไหนนะคะ เพราะว่าการบริโภคของ ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เรื่องของ อ่า การสร้าง Ecosystem สำหรับตัวเองมันคือสำคัญเหมือนกันนะคะ อ่า มีคำถามเข้ามานะคะ คิว แอนด์ เอ นะคะ เขาถามว่า อ่า นักดนตรีไม่ได้เป็นศิลปินรับจ้างตามร้านอาหารหรืออีเวนต์ ไม่มีเพลงเป็นของตัวเอง ไม่มีรายได้จาก สิทธิอะไรนะ ลิขสิทธิ์ควรทำอย่างไรคะ
อืม อันนี้หมายถึงว่าศิลปินที่เขาเป็นศิลปินผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นศิลปิน cover เนาะคือไม่
อ่า
อืม
ได้มี ไอ พี ของตัวเองไม่ได้มี ไอ พี หมายถึงว่าเอ่อคุณอาจจะเป็นศิลปินที่ร้อง cover แล้วก็ไม่ได้มีเพลงเป็นของตัวเองทีนี้พอไม่มีผับบาร์ร้านอาหารให้เล่นแล้วเนี่ยควรทำอย่างไรดีใช่ไหมครับในการสร้างรายได้ผมว่าอันดับแรกเลยต้องถามก่อนเลยว่าเออก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์เนี้ยคุณยังมีรายได้จากช่องทางอื่นอยู่หรือเปล่าหมายถึงว่าเป็นนักดนตรีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพียวๆหรือว่ามีประกอบอย่างอื่นอยู่ด้วยถ้าประกอบอย่างอื่นอยู่ด้วยก็อาจจะต้องไปโฟกัสตรงนั้นมากขึ้นในขณะที่การเล่นดนตรีเองเนี่ยก็อาจจะทำในช่องทางออนไลน์คือคือผมมองว่าแบบให้สร้างถ้าถ้าสมมติคุณคุณเป็นนักดนตรีที่มี
อืม ค่ะ
follower มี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 โซเชียลมีเดียหรืออะไรของภายใต้ชื่อชื่อวงของคุณนะครับก็พยายามสร้างคอนเทนต์อยู่ยังยังทำให้แฟนคลับยังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเขาได้ engage กับเราอยู่เขายังได้มาฟังเพลงที่เราร้องเขายังได้มาทำอะไรตรงเนี้ยเพื่อที่วันหนึ่งพอสถานการณ์กลับมาปกติเขายังจะจำเราได้แล้วเขาตามมา support เราได้ครับแต่ว่าในขณะเดียวกันแน่นอนว่าเรื่องปากท้องตอนนี้ก็ต้องอาจจะต้องหาช่องทางอย่างอื่นมามามาช่วยเหลือไปก่อนที่ช่วงที่เรายังไม่สามารถเล่นดนตรีเป็นอาชีพได้ครับ
โอเคค่ะ โอเคก็ขอขอบคุณนะคะคุณท็อปกับคุณไทเติ้ลที่เข้ามาในงานของเราวันนี้นะคะก็เอ่อมันก็แม้ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตนะคะก็ยังมีความหวังนะคะขอให้สู้ๆต่อนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ